สบายดีและสวัสด,ดีน้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดส่ข่สู่คนพี่น้องเลยบวายสิวใน,นและกระต่างประเทศนอะพี่น้องเนาะนยินดีต้อนรับเขาสู่่องใบเตียงท้องซาแนวอีกแล้ว่มแม่พี่น้องเลยเมื่อนีนีใบเตียงกับสิเข้าไปทั้งบ้านดงพุ่งเนาะเมืองไซบุรีแข้งสวรรค์เขต่อแม่พี่น้องใบเตียงซีซืออานะบกแก้ว่มแม่พี่นอ้องเลยใส่ขางฟ้าเฮือนแหละไปห้ทาง email, นะอีเมวเนาะเพราะว่า ทางสังแกตุบนทูมาสัางบอกว่าให้เอาบล็อกแก้วไปให้ฮุกเก็ตวาส,สันผมเองพี่น้องเลยเบาเตียงก็ซื้อมาแล้วเรียบร้อยอยู่หลังรถนะกำลังจะเดินทางเข้าไปพี่น้องเลยก็พอดีจะไปอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งกันเลยว่าเฮือนไอ้เมียวไปฮอตไซแล้วตอนนี้ผมเองพี่น้องเลยเนาะไปเมื่อนั้นกันยังท่านได้ก่ออยู่ผมเองพี่น้องเลยกำลังขึงโค้งหลังคาแต่ว่ามบานี่ก็บเปิรนมาได้สองมือแล้วแหละพี่น้องเลยบอกหูว่าไปฮอตไซแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อบอกว่าลายใหกันห้างไปเบิ่งไปส้มน้ำกันอยู่บ้านดงพุงเมืองเชียบุรีแขวงสวรรค์ขีดพม่พี่น้องเลยป่ะโอเคพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเลยตอนนี้มาเทียงกันมาหอดเป็นทีเรียบร้อยแบบนี้เนาะอ่าอู้่างเหมือนกำลังเห็ดกรุก๊กกรุก๊กกรัวอยู่พี่น้องเลยอ่าโอ้<ล>รถ์มาคิลี่กับมักนี้งมาขายมาคิลี่ยี่บอ โอ้สบายดีสบายดีเอ้ยมันชิลี่ยังล่ะชิี่เขาแนวบ่แเ่บอยู่บอกซ่บแมอยู่ซีมองกนได้บ่จังสื่อได้ได้ได้ซีมโอ้บ่เซ่บนี่บ่ซื้อเนาะเออบ่ซื่อได้ใช่ใช้นองหล่าแล้เมื่อพี่ดู้ค่ะจะทองก็ได้ไหมมาซีมึงดูมาซีมึงดูทงเท่าไรนี่ฮะทงสิบพันสิบพันหนึ่งบึกลายลายเออเพีอ่า rồi anh ông ừ. bài đi. Mắc sim mông luôn phải. Soshep double out À, đôi, rồi à, đôi, đôi. Uhm. Uhm. rồi, sim rồi nào. sim mông đôi. Ké luộc phạc đấy. <laughs> à. <laughs> <laughs> một tiền thì sim mông còn. Đi, đi, đi. <laughs> bừng, bừng. vậy đâu. tôi ra sim thì tao phải áo của tao đấy กระจกของเราหมว่วส oh, so ัวเราห่ห oui> ัวห่างหรอ่านว่าจนวห่างอ่อนอย่บอกมงเขืองดูมะเขือม่วเขอมวงแแมงว่าเป็นแต่พวกก้ากินแท้เสร็จบ่ลวกปากอนขานี้ลิน่นี่เนาะ ต้มแม่โปรแซรมครบๆออนเห็นบ่หน่วยอ่าบ่เตียงบ่เสื้อภัยง่ายๆนะเพิมเสี่ยงง่ายคือบ่ต้องลองเองโอ้ยก้อยตัวเจ้าของชิกินนี่คือเป็นแน่นี่เแต่ว่าตัวขาวๆมันบ่มี่หนวยอือคือแน่บ่แน่คือเคมแท้ ใส่เกลือเนาะเข้มๆเข้มอยู่บนนั่นแหละเขากินได้เขากินได้แซ่บอยู่หิวข้าวไปจักเออเหนื่อยแล้เนาะปลูกเองเหนื่อยนี่รับมาบ่อามาจะใช้นี่ฮะเอาเอาเอาเดี๋ยวช่วยแล้วได้กินเลยพี่น้องเลยเอาเอาห่าทงก็ได้เลย อเอามามีมีบ่อถงใหญ่ใช่บ่มีเลยดูเป็นยังมาปาไปหนีก็ได้มะมาปาไปใช้รถนี่แหะะย่าไปฝากเขาพ่อปาไปหนีก็ได้เลย เอาอยู่บ่ตัวอันอันเฮาเฮาเอามากินอืมตัวห้าจุกเอาตัวห้าจุกเหรอลบทืนได้เจ้าห้าสิบเนาะโดยเอาเฮ้ยบ่นมือบ่นอยังก็ได้ลูกเลยเป็นว่าก็ได้กับใจละลายไปเห็นในคลิปโอ้ยมันมันเห็นในคลิปเเเเห็นแม่ลลยยบโอ้คืออยู่บ่กันในคลิปตัวจริงบ่เนี่ยคืออยู่บ่ตัวจริงกันในคลิปคือบ่ ากาเนาะเอ้ยอย่าไปสั่นกอต้อาวกางเนาะง่าติอเลยลูกสาวดีมเ่็เคนลูกคนเมียเขาสร้างเห็ดแท้ไปเปอะบ้านนี่ล้มึงสร้างเป็นเห็ดก่อนพอใส่ระบุนี่อืม หลังเทคานบ่สบายดีส่ซองสบายดีไอ้โทรขึ้นรอขึ mm ้นเดี๋ยวนี้เนาะเป็นอะไรรถล่างเท่าขี่ดีดิบ่เสร็จก็โกกบ่ไปครับมันหลงไทซ่ยวัดเมื่อบ่ไปใช้น่ะไปเห็นงานโอ้เห็นงานอยู่ใสก็เห็นงานอยู่้างงอนคางเก้วอือดเบียงอะนะอืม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  Apai nan dah bawa sama nombor banyak ni Ok, ok Kena nge Pahe Nak ambil bawa bớt bò, bawa Ha? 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 หญ้าก็ต้นขึ้นบดน,น <c oughs> <c oughs> ั่นเนาะอ้ยพี่น้องเลยดินแหน้งกันยา่ต้นขึ้นดินทรไซทับบดออไอ้อแก้วไปใส่ก็อก่มือบ้านมือบ้านมือกระไพน่ะมือคนเดียวอ,อ๋อเอามาเห็ดนี่สี่คนบ่โดยอือน้องดาวบ่ได้ไหมโดยน้องดาวยัง งานอยู่บ้านบ่เพิ่นอืออ๋ออยู่พุ่นก็เฮ็ดๆมีงานนําบ่จักเพิ่นเป็นเป็นขอน้องดาวเลยเพาะเพิ่นจักลบ่าวไปไอๆงานเพิ่นย่แล้วอ๋องานงานมีงานทั้งนั้นอีกอ๋อบ่แม่นของทางไอ้แก้วเนาะอืเอาๆลุยลๆ กำลังเตินสามคนเป็นองไ้สร้างแก้วกลับบ้านว่าใส่เมื่อบ้านเล่นพุ่นเล่นผีเนาะเออโต้ยใก็ใกล้แล้วเป็นองเลยทันอยู่บ่เด้เดือนหกเนาะที่ทันได้ขึ้นอยู่บ่เนี่วแล้วก็ประกอบแบบ โอเคเอ่ okay. uh, หลายคนเห็นงานหนักในะชิงน,น้อยเมื่อได้เห็หรอกเห็นงานยกปูนยกเฮยกทรายงานไปสั่งผมมันง่ายนะ กินเที่ยงนะบอน้องมานี่กินข้าวได้ยังกินเทียงมานี่เก่งน้ำไม้งนไม้โอ้กินเก่งนไม้ถดไปแวเก่งน้ำไม้กางบินน้ำไม้ชาวบ้านนะบ้านง้ำไม้เนียใชบ้านนะอืม ร้อยทอน้ำก็น,น้อยดีเนาะขักแต้โอ้น้องเฮงตรวจตรวจดูดูดดูดูดมันลุดและไปน้ำไน้ำไปน้ำไปน้อเราลาเวนยนาเลยเนาะวิทย์ชงการนะฮะ ห้อนบ่เอาเลยไปยังฉัน้อทีมงานไปใช้ไปเลยน้องอสวนมา้โอ้สางว่าแที่ค uh ือวพักเลายนึ่งปลูกมันปลูกมันปลูี่ไปเลยปลูกอ้อยไปเลยน้องโ้สางว่าแทบอเดอสองสาคนว้าท อ้าวสู่ๆพี่น,อน้องเลยเป็นลูกสร้าง <c oughs> บริยุทธ์ดอกเนาะเฮาเนาะหน้ากับบริดำสองปีแล้วมั้ง <c oughs> ปีแรกบริดำีกายนี่ก็ลงทั้งฮือนน้องทงน้องละตีเนา <c oughs> ะเฮ้พี่น้องเลยก้ <c oughs> าวไปชิดเหตุเฉพาปีน <c oughs> บริเหตุคือก้าวอ้าอ้าวพี่น้องเลย บูว่างเลยแซงเกลกกะด็ขึ้นเลียวเถะน้องหมดพุ่นีนนี่บ่ถอคันีคาน,นต้องเลี้ยวน้ออมออมันสิบดเจ็บเนาะนี่กักอแลวนี่ก็โอเคแล้วพี่น้องมีตะบุกไมีตะ không à, làm cái thân đấy phút đấy nó ừ ừ chặt bay cái nào người ngoài ngoài ai vừa hết tìm lại Việt Nam này đó, Nam tìm rồi Tắc yên hiu yên Ô, nào này bố mấy Bố mi khôn ngàn xoài đấy nóng lạ Tắc yên hiu yên Thục giang đấy Tầng ăn một hốt con Tầng ăn một con Ông bố hiền ông bớt bổn Cứ bố chẹp nó Ồ Hả? Vâng rồi hả? Sang đào Cứ hàng công dùng, không bố trộn, trộn luôn bổn đi hả? Nó Ừ, bà thôi Ủa. Cái này trộn trộn đúng bớt lại เออยับเข้ามาอีกคืออยู่เปล <c oughs> <c oughs> ่าเออเฮ้ยเาพดไหมใช่บัเต็มตัเครือว่ะเต็มที่เลยเฮ้ยเมที่น้องหลาเนาะเออเต็มองไรกับบเต็มตัเครือไว้เลยอืเออตที่ใครอยู่นูนนึงนทั้งนี้แต่นี่กงเฮียพี่น้องเฮียบุบบุบผมเฮียน้องนเาน,นงาะ <c oughs> Fran. Uh. Nam sao mà phụ Tục chuộc luôn hả nè Tìm bớt cho phương để thế phương lấy sang mặt ผลง,งานโบรายน้อยเนาะ,<ด>ะนักเนี่พี่น้องเลยคาปลูกมั้นพี่น้องคาปลูกมันเดยไปปลูกมันไ<ด>ป,ลนปเลยโอ้เนาะปูปูเฉลกสองต <c oughs> ู้เ <c oughs> นาะที่คานก์น มาคุยคานลุงเทนี่แล้วก็เทนิพี่น้องอันนี้บิดจังบนเทมาหน่นไอฮานี่ปัดหนึหนน่งละระหว่างนี้ผักเรื่หนกออกึ่งไม่หยกเอาลังอันนี้เนี่แปบ๊บหนึ่งหยกอลังบล็อกแก้วนี่ลุงไหวนี่พอเจ้าให็นไอซื้อมา dì lạ, mau mấy mạc xì lì nì lạ, dì là, ý năng anh khuyên bà nhục á lạ, mê này lại bớt hốc, hốc, hốc lăng mau mấy mạc xì lì á xe nông chân huyền ai ờ, đẹp đi học hôm bữa hình như không chắc con à, xu hơn đó, ok, kéo bên sang 6 cân. จะเหตุทางใดก็ต้องว่ากันพี่น้องเลยเไปไว้ก่อนเดี๋ยวก็จะหาเรียบเรียงใส่มงฟ้ามันเลย <c oughs> แล้วพอดบ่านาะไอ้ว่าแล้ว <c oughs> หัวจุกจกลุม่มผู <c oughs> แล้วลายกระบ,บุดี một hàng ảnh thương đây lấy đúng bất kỳ người này rồi cảm phục pháp, phục pháp, phục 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 phục

หนึ่งพ ah, well, ันแปดร้อยบาทเบิดนี่เนาะใสอ่าทั่มเพื่นเลยแต่ละห้องละห้องห้องสามอันสี่อันก็ว่ากันเดี๋ยวให้ช่างเป็นใสเบิ้งพี่น้องเลยเนาะแต่พทใสนี่มันก็สิบงามบางคนก็ใสส่องลุ่มส่องยังไปก็เล้วเต้พี่น้องเลยอ่ามันเล้วพอดีละแน่เป็นอะไร ปลายจุกจุกให้กูให้กูค้นจิบท่อ,องไปเลยยาเลยเจ้าะเทคานเนียเทพื้นเลยตะบันไปเห็ดห้านไดรผมนี่ละ่ะไปเห็ดห้านไดน,น,นย้นนอมเองเลย,เอยบอกเก่าเถอะวะเนาะเทกานกั็ไม่จะก้อนเลย อ้แต่ไปรุนหน่ก็ะป้วยเฮ็ดเองเลยพี่น้องเลยเ <c oughs> ข่าห่านกับผมีงเงินเนาะมันแพลงที่มาโกกเองเลยโอ้ยเดี๋ยวหาเอ็มลอยเอ็มลอยให้สร้างกินก่อนสปอนเซอร์สปอนเซอร์ออก,กับพ่อแหละสร้างน้อยอยู่สร้างนอยอย้อ,นอยกินบ่ได้หรอกเอ็มลอยทิ้งแดงนี่สปอนเซอร์เอาก็ได้ฮะโดย ai à? rồi thiên đền rồi anh à, ông lại ra leo là bò khay chú phải này à. nên là ở rồi thế nào phải quay nó tìm vừa nước thừa đó đây anh kín len mình này nhưng này มามามาเอาอันนี้ไปไว้เฮตูซางกินไนะ่ไปเฮตูซางกินไนะ่ไอ้แก้วเพิน่นที่นั่นอยู่บ่มาอยู่บมม่นะม,มื่อนี่ดูว่าโมมาอลไรบ่หมื่นสิบ oh หมื่นสิบนเนาะอ่ากินอะไรอืมเบอร์เตียงซื้ออาหารดีมาให้มื่อนี่อ่าซื้อซีดโลนึงเวลาบ เลามีเอ่ตู้เย็นใช่ไหมอ้อบูมมีช่ไเห็ดได้ใช่ป่ะนี่อ้าไปชูสร้างกินเจ้าแช่ไว้ใช่ใช่มันชิบูบูบบอเ็ดอ้ก็ักตู้เย็น่โอ้เห็ดเห็ดเลยก็ได้กินรถไปแ่งนี่อ่าอะไล่ไปแบ่งกันกินนะอั่นชูสร้างกินรถเออไปบาปนีล่ไปไปไป เรากราบกวนบ้านีลาบรถแรงสร้างหลาสร้างสวยท้องชื่ม่เฮงไ,ไหวแล้วบ่เนาะกินแต่แกงนล้วไม่มึงเฮงทำงานได้เห็นเนาะนอนใช่ละน<อ>นจะนอนใช่จะนอนชิชุบนี่นอ๋อคือได้นอนเพื่นหลังงามแท้ <laughs> <laughs> นอนเฮื่อนหนีเพื่อนพ่อพี่น้องเลยอนี่รายมืออยู่มันเคืรนง่เดี๋ยวคนผ่นน่อยบานนี่เนาะสั่นเดียวจึงว่ากันพี่น้องใบ้านนี่ที่ทาปุ๊บไปกับปไดหล่ะได้บันีดเด้อเดท้อง Rồi, rồi, rồi. thì được bớt ít cồn phần thịt vui khí nghiệp anh phi nông đây con đi chỉ bay toi bẹp hè nong xài máy con bà này ai ba đưa là đưa à, bay bay sụ sụ, à cắt phần thịt anh phi nông này lui lui lui, ba à, uh, này đưa, Rồi, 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 ba, mình sẽ được này ไปเตียงกาซื้ออหนน่ะบล็อกแก้วเนาะพี่น้องเนาะมาให้เพื่อนหรือว่าลูกแก้วก็ได้เพื่อนแบบใดก็ได้ผมเองพี่น้องเลยแล้วก็ซื้อเนื้อกินเนื้อยากลาบซีดมาให้แล้วก็ได้ลาบกินไปเลยจะได้มีเฮงเห็ดเรือเห็ดงานเนาะพี่น้องเนาะอาจจะนัก็ต้องขอขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่เจดีย์ยุธงต่างประเทศเพื่อนประสงค์ออกซื้อองน้ำผู้พิที่เพื่อนรับเมาให้เทือนนี่แหละ เบ็ดเสร็จทุกชิงทุกอย่างพ่อแม่พี่น้องไงอ่าอยู่น้ำเพลินบัดเลยนะลเนาะรถเทปเตียงซื้อมาให้เรากวันกับเมนพ่อแม่พี่น้องเไยเป็นของเพลินเนาะอ้าต้องขอขอบุญขอบุณเพลินหลายหลายปล่อยเพลินอยู่ดีมีแหง้งสุขภาพร่างกายแข็งแงรงปัจจุบันโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเนาะเจ้าให้มาสำได้ก็ขอให้ไหลกับคืนให้เจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุเด้อนอนหลับก็บขอให้ได้เงินหมื่นน,นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเป็มื้อมาก็ขอให้ได้แก้วมณิสุ โทษให้ก็จะให้มาพานม้านให้ก็จะให้มาเบียดเนาะขิดเลียดอย่งไรก็จะให้มาใกล้ตัวเจ้าเด้อบวชสืบทุรกิจการงานอย่างก็ขอให้จเจริญรุ่งเรืองเ,องเองนี่ยที่การงานตลอดปีและตลอดไปสาธุเนาะนะนะสำหรับเมื่อนี้ปเปิดเตียงขอตัวลาไปก่อนต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขทุกคนพี่น้องไอ้ที่เข้ามาติดตามครับชมคลิปจนจบและกับข่าวข่ามโฆษณาพี่น้องไอ้สำหรับเมื่อนี้ มาเตียงข้งกาวคา้ม่าสบายดีพี่น้องบัดซบคุทุกคนพี่น้อง